เวลาเราเดินทางนะ สมมติว่าเราเดินทางด้วย รถยนต์หรือรถไฟก็แล้วแต่ แม้กระทั่งเครื่องบินที่เป็นระยะทางไกลๆเนี่ย ก็จะต้องมีสถานี แต่ละสถานีก็ตามลายทาง พอถึงสถานีหนึ่งก็แสดงว่าการเดินทางสำเร็จไป ขั้นตอนหนึ่ง ถึงอีกสถานีหนึ่งก็สำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ยิ่งผ่านสถานีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งห่างไกลจากสถานีเดิมที่เริ่มต้น แล้วก็จะใกล้กับสถานีที่เป็นปลายทาง ชีวิตของคนก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของคนเราเนี่ยก็ตั้งแต่เด็กมาก็มีการศึกษาก็เป็นสถานีแรก ต่อมาก็ทำงาน จบการศึกษาแล้วก็ทำงาน ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งประสบความสำเร็จในทางการงาน จน เกษียณอายุ ต่อมาก็เป็นเรื่องของสถานีของสังคม แล้วแต่ว่าเราจะไปอยู่ชมรมไหน บางคนก็ไป ชมรมจักรยาน บางคนก็ไป ออกกำลังกายบางคนก็ไป ชมรมผู้สูงอายุบางคนก็ มาอย่างพวกเราก็มาปฏิบัติธรรม อันนี้ก็คือสถานี สถานีนี้นะ คราวนี้สถานีเนี้ยก็คือสถานีที่มีเป้าหมาย แต่ละสถานีเนี่ย ก็มีเป้าหมาย อย่างเขามีเป้าหมาย ในการออกกำลังกายมีเป้าหมายในการที่ทำให้ รวมกลุ่มกันมีเพื่อน แต่เรานี่ก็มีเป้าหมายว่า โอ้เราได้ฟังธรรมเราได้เข้าใจธรรมะได้ปฏิบัติธรรมได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็อาจจะได้ผล ในทางสำเร็จมรรคผลก็ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็สะสมเป็นบุญบารมี ในคราวต่อๆไป ในทางธรรมก็เช่นเดียวกัน สถานีแต่ละสถานีที่ ผู้ปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติก็ต้องมีขั้นตอน จากสถานีแรกเลยเนี่ยต้องเป็นสถานีที่ต้นทางที่ที่มั่นคงเนี่ย ที่รองรับผู้โดยสาร รองรับ รองรับรองรับพาหนะที่จะนำพาคนไป ก็มีตารางเวลาที่แน่นอน มีความชัดเจนและมีบริการที่ ที่ดีด้วย สถานีเนี้ยถ้าในทางธรรมก็คือ ศีล ศีลเนี่ยจะเปรียบเทียบได้เหมือนแผ่นดินก็ได้ ถ้าแผ่นดิน ไม่มั่นคง อยู่ในถิ่นที่ไม่มั่นคงอาจจะน้ำท่วม อาจจะภูเขาไฟระเบิด หรือว่าเป็นทางลาดชัน ที่อาจจะมีดินสไลด์ อันนี้ก็ไม่มั่นคง ถ้าเราไม่มีศีลที่มั่นคงมันก็ไม่มั่นคง ดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านเนี่ย ให้ความสำคัญกับศีลมาเป็นอันดับแรก เพราะชีวิตคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวก็คือศีล ศีลเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าเรามีศีล เราก็ไปต่อได้อย่างมีความมั่นคง พวกที่ไม่มีศีล เขาก็มีความไปได้เหมือนกันแต่ไปได้แบบมิจฉาชีพ หรือว่าไปได้แบบทุลักทุเล คราวนี้ในส่วน สถานีที่สอง ก็ต้องเป็นสถานีเอากว้างๆนะก็เป็นสถานีสมาธิ สถานีสมาธิก็ต้องเป็นสถานีที่ ทำให้ใจเรามั่นคง ก่อนที่จะมีปัญญาเนี่ย จิตใจต้องมั่นคงก่อน จิตใจมั่นคงยังไงก็คือ ทำอะไร ต้องประกอบด้วยสติ ต้องประกอบด้วยความเพียร สองอย่างนี้แหละถ้าขาด มันไปต่อไม่ได้เลย ถ้าไม่มีสติมันก็ออกนอกลู่นอกทางไปได้ หรือ ถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียรเนี่ย ก็ไม่ ก็เกิดความท้อถอยก็ไม่อยากไปต่อ หรือไม่ก็ติดกับดัก ในระหว่างทาง ดังนั้นในใจที่มุ่งมั่นที่เราเรียกว่าใช้คำ โดยทั่วไปว่าสมาธิเนี่ย ก็คือความ จดจ่อมุ่งมั่นในการที่จะไปข้างหน้า คนนี้ถ้าเรามีความสมบูรณ์ทางด้าน สติสมาธิแล้วเนี่ย สมาธิจริงๆก็คือสตินั่นแหละ ถ้าเราพิจารณาให้ดีนะ สมาธิอยู่ใน ในส่วนของสติ เพราะถ้าเราไม่มีสติ สมาธิมันก็เกิดไม่ได้ สติสติที่มีสติสติสติก็เกิด พลังขึ้นมาทำให้เกิดสมาธิ